ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายจีโผใหญ่ กับมือนี้ก็แวะเวียนมาพอกันนะครับเนาะก็โดนๆครับ บ่มีโอกาสงานหลายๆกับเฮ็ดแต่งานหลายกับบ่มีโอกาสไปต่อ นี่บ้านพ่อใหญ่อ้วน มือนี้ก็เลย อีพอนี่เราเอานกบักเก่งนี่มาขึ้นนี่ เราว่าสิมาเอาบักเสียงน้อยๆชัดๆมวนๆอยู่นี่แหละครับแต่ว่ามันก็จักสิแม่นตัวใดติด ก็ออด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 อยู่พักหนึ่งแหละครับแปะโหลดได้ยินแต่เสียงแปะโหลดก็เลยโทรบอกให้พอให้มาเบิ่ง นี่ครับ พ่อใหญ่เพ่งนกเล่าเด้ครับนี่บักเก่งเล่าบักเสียงหน่อยบักเก่งเล่า นี่ครับ
ไม่ได้กินยามไหนได้ยามนั้น
หยุดย่ำใดไหนย่ำนั่นพอเอื้อนตัวนั้นดู
ฮะ
เอื้อนบักเก่งนกเก่งนกเขาตัวนั้นเด้ อย่างไปเอื้อนดูใกล้ๆดูมันสิคู่บ่นั่น นี่ครับ
เว้ย มันก็คู่ตัวมันเคยคู่เนาะมัน
นั่นเห็นบ่นั่น นั่น แค่เว้ามันก็คู่ใส่เหรอเด้ครับนกตัวนี้ไหม เนี่ย
เคยดึงกันเนาะ
เอ้ยเห็นหน้ามันก็คู่ใส่ละ
เดี๋ยวมาแรงเนาะของไงมาแรง
เออไปโหลด นี่ครับนี่ขึ้นใส่ซ้ำนี่สิพ่อ
โอ้ยใช่ครับนี่ขึ้นแรงสูงเนี่ยเนาะ
โอ้ติดเสยเลย ผมได้ยินอยู่ได้ยินแต่เสียงคู่แวดแวดแวดเดียวแต่เอ้าติดเปี้ยโหลดว่าสัน
นั่นบ่พอไหวนะ
เห็นว่าเออเขาทาไว้เก่งอีหลีตัวนี้เนาะ บักเก่งเลยบ่พ่อ
เก่ง
ขึ้นย่ำใดใดย่ำนั่นตัวเพิ่นผู้หานี่ไหม เขาทาอยู่เว้ยเบิ่งดูงามอยู่ดีพ่อ
โอ้ย ไล่ไล่อยู่รอบข้อเลยเนาะ
เกือบรอบแล้วนี่ไหมเบิ่งดู เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งตัวนี้งามงาม โตพอดีเลย เบิ่งดู โคล่ะ เกือบรอบด้วยครับนี่เหลือหน่อยเดียวเท่านี้นี่ นี่เห็นป่ะครับนี่ โอ้สอยเกือบรอบข้อเลยตัวนี้ โอ้งามงามงามเก็บดีๆได้พอตัวนี้ <laughs> เออใส่ตุ่มไปเลยงามไหม
ใส่ตู้ตั้งหากเลย
นี่ครับ ก็งามของเราอยู่ดอกก็ขอขอบคุณหลายๆ
เอาบ่
พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่
ไม่ของแท้เลย
เนี่ยครับ
ของแท้เลย
ได้ละตัวหนึ่งเสียวขึ้นใส่ต่อพอป่ะนี่
มองเก้าละ
มองเก้าดีป่ะ
มองเก้านี่ละ
เอ้ยมันสิมาอีกว่าล่ะเอาลองเบิ่งฮะจะได้เนาะลองเบิ่งลองเบิ่งโอเคเจอกันใหม่มื้อหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ